ฉันอยู่ตรงนั้นถ้อขึ้นมางงจำอะไรไม่ได้อยู่ไหนก็ไม่รู้ปกแสื้อดที่ฉันมีคือที่อยู่ของแฮร์รี่ข้างในหมวกใบนี้ดังนั้นฉันเลยมาตามที่อยู่จนมาเจอก,กับนายกำลังถือแม็กยิบกระดาษหยุดพูดนะนายเป็นภาพลอนเกอสิสิพ่อนายคือพิกาชูพูดได้แต่มีความจำเสื่อมและก็ติดกาแฟงอมแมฉันจะเลิกเมื่อไหร่ก็ได้กาแฟน่ะก็แค่ทางเลือก ขอยกแก้วเพอรอดิชัทหนึ่งกาแฟดำขอบใจร้ดโกแโก้วพูษสภาครบไม่รู้สิแฮร์รี่อาจจะถลำลึกเข้าสบู่เขาจนอะไรสักอย่างฟังนะนายคุยกับคนได้ฉันคุยกับโปเกมอนได้แล้วถ้าเรอยากตามหาพ่อเราก็ต้องช่วยกันฉันไม่ต้องการโปเกมอนแล้วถ้าเป็นนักสืบระดับโลกล่ะจากปรากฏการณ์ทิพย์ท่วโลกเอบอ่แสนชทั้งหมดนี้มันอะไรอะ่ะแฮร์รี่ยังไม่ตายคดีปิดแต่ฉันไม่ปิด ถึกว่าจะคลามันออกเอาละสรุปเลย mm hmm. แฮร์รี่กลั่งลอกว่าตัวเองตาย oh, <gee. S 1> หรือมีคนกลั่งลอกว่าแฮร์รี่ตาย mm hmm. หรือแฮร์รี่กลั่งลอกว่ามีคนอื่นตายพะสุดท้ายไม่รู้ใช้อะไรคิด mm hmm. นั่นเด๊ะ้อ ก็เห็นกันอยู่ฉันเคยฟัดกับเจ้าโง่นี่มาแล้วฉันจะฟัดกับมันอีกเฮ้เพื่อนนั่น่ะทำอะไรเหรอทำไม่ได้คนดูเยอะช่วยฉันออกมาเร็วๆสิ โอเคมัน <Okay>, ยอดนักสื่ที่กาจชูจะมันมันแทบไปไปไหนอย่าไปบอกมันสิโอ้ oh, มันขึ้นมาไซ์แล้วเร็วไปตัดหน้ามันหยุดโอ้ไม่มอไซ์มันล้อมอย่างแรงเลยอยากไปใส่หมวกเองก้าวพฤษภาคมนี้